สวัสดีครับชาว BadNessGAMER อยู่กับผม gongza นะครับ ผมเนี่ยเชื่อเลยว่าคนเล่นเกมทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นสาย single player หรือว่าสาย multiplayer แบบผมเนี่ยมักจะอยากให้เกมที่เล่นเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะวันนี้นะฮะผมเลยจะมาพูดถึง สาม สิ่งที่จะทำให้เกมของคุณนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงามของภาพ การประมวลผลที่ดีขึ้นที่ทำให้ frame rate ในการเล่นเนี่ยเพิ่มขึ้น และลดอาการ lag ได้ดีขึ้นนะครับ โดย สาม สิ่งนี้นะฮะจะเป็นสิ่งที่มีเฉพาะคนที่ใช้การ์ดจอจากทาง NVIDIA เท่านั้นนะครับ เพื่อทำให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ Ray Tracing ครับ Ray Tracing มีหน้าที่ทำให้แสงในเกมสมจริงนะครับ โดยจำลองพฤติกรรมของแสง โดย Ray Tracing เนี่ยจะสร้างร่องรอยหรือเส้นทางของแสงที่จะเดินทางจากสายตาของผู้ชม ผ่านฉากภาพที่เสมือนจริง แสงและเงาในเกมจะมีความสมจริงเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อเปิดใช้ Ray Tracing นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงาสะท้อน แสงในจุดต่างๆ แสงตกกระทบ จะทำออกมาได้ดูดีและสวยงามมากขึ้นนะครับ โดย Ray Tracing นั้นได้รองรับเกมต่างๆ หลายเกมแล้วนะครับ ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Battlefield V Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด Call of Duty Black Ops Cold War Call of Duty Modern Warfare และอีกหลาย ๆ เกมนะครับที่ขึ้นตามภาพนี้เลย และผมก็เชื่อว่านะครับในอนาคตนะฮะก็จะมีเกมที่รองรับระบบนี้มากขึ้นแน่นอนนะครับผม โดยเมื่อเปิด Ray Tracing แล้วนะครับภาพในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเรื่องเงาการสะท้อนต่าง ๆ นะครับจะมีความสมจริงและดูสวยงามมาก ๆ คือเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลยทีเดียวนะฮะ โดยการ์ดจอที่สามารถเปิดระบบ Ray Tracing นะครับก็จะเป็นซีรีส์ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ใครที่ชอบแสงสวยๆเนี่ยบอกเลยว่าต้องไม่พลาดเลยนะครับ สอง NVIDIA DLSS นะครับหรือว่าย่อมาจาก Deep Learning Super Sampling นะครับ เป็นเทคโนโลยีการ render โดย เอ ไอ ที่ก้าวล้ำสมัยนะครับ เพิ่ม frame rate และสร้างภาพที่คมชัดสวยงามให้กับเกมของคุณนะครับ โดยระบบนี้จะช่วยเพิ่มให้ Ray Tracing เนี่ยเพิ่มความละเอียดของข้อมูลที่ส่งออกให้สูงที่สุดก็คือ เปิดแล้วเนี่ย Ray Tracing ก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ ก็คือเมื่อใช้ Ray Tracing แล้วแล้วก็ใช้ในส่วนของ NVIDIA DLSS แล้วเนี่ย ก็คือง่ายๆว่าเมื่อคุณเปิด Ray Tracing แล้ว แล้วคุณเปิดในส่วนของ NVIDIA DLSS นี้ด้วยนะฮะจะทำให้ภาพเนี่ยออกมาคมชัดมากขึ้น และการทำงานเนี่ยจะดีขึ้น โดย เอ ฟ พี เอส เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ โดยผมจะเอาภาพจากการเล่นเกม Call of Duty Black Ops Cold War นะครับ เป็นโหมด Multiplayer นะครับ แบบเปิดและไม่เปิดเจ้าตัว NVIDIA DLSS นะครับ โดยการปรับภาพเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดทั้งหมดของเกมที่จะปรับได้นะฮะ Ray Tracing ที่ปรับเนี่ยก็เป็น Ultra นะฮะ โดยภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นภาพที่ปิด NVIDIA DLSS นะครับ จะเห็นได้ว่า เอ ฟ พี เอส เนี่ยจะคงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ อาจจะมีขึ้นลงบ้างนะครับ แต่ก็จะอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็จะมีตกไปบ้างอยู่ที่ เอฟ พี เอส ประมาณ สี่สิบ ในบางฉากที่มีการปะทะหนักๆ หรือว่าเอฟเฟกต์หนักๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่า เอฟ พี เอส ค่อนข้างตกพอสมควรนะฮะ แต่ก็แลกมากับภาพที่ค่อนข้างดูดีสวยงามนะฮะ นี่คือสวยแล้วนะฮะ เอฟ พี เอส ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เมื่อคุณปิด NVIDIA DLSS เล่นนะครับ เอาละฮะ เรามาลองดูในส่วนของการเปิด NVIDIA DLSS กันบ้างนะครับ เราจะปรับภาพเหมือนเดิมนะครับ สูงสุดทุกอย่างนะครับ Ray Tracing อะไรต่างๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ต่างกันแค่ปรับ NVIDIA DLSS เท่านั้น แค่เปิดเท่านั้นเลยนะฮะ พอเปิดออกมาแล้วนะครับ จะเห็นเลยว่า เอฟ พี เอส เนี่ยแทบไม่ตกลงไปต่ำกว่า หกสิบ เลย จะอยู่ที่ หกสิบ ถึง หกสิบห้า ตลอดทั้งเกมนะฮะ อาจจะมีช่วงการปะทะกันหรือว่าการหันมุมกล้องไวๆเนี่ยจะลดลงมาบ้างนะฮะ เหลือประมาณสัก ห้าสิบ นิดๆนะฮะ แต่ไม่มีการต่ำกว่า ห้าสิบ เลยนะฮะ ถือว่าเรียกได้ว่าเห็นประสิทธิภาพค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ กับการแค่เปิดกับไม่เปิดเท่านั้นเองนะครับ แม้ว่า เอฟ พี เอส จะเพิ่มมาแบบไม่ได้เพิ่มมาเป็น สามสิบสี่สิบ นะฮะ แต่แค่ ห้า หรือ สิบ เอฟ พี เอส เนี่ยบอกเลยว่าก็มีผลกับเกมมากๆนะฮะ โดยเฉพาะการเล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยบอกเลยว่าแค่ เอฟ พี เอส เดียวนี่ก็คือแบบมีผลแล้วนะฮะ การหันการเล่นเนี่ยยิ่งทำให้เรามีโอกาสชนะศัตรูได้มากขึ้นแน่นอนนะฮะ อย่างที่ สาม นะครับ NVIDIA Reflex Low-Latency นะครับ คือเทคโนโลยีที่ทาง NVIDIA เนี่ยพัฒนาร่วมกับผู้สร้างเกมนะครับ จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง Engine ของเกมนั้นกับ Driver ของทาง NVIDIA ครับ โดยการเปิดโหมด NVIDIA Reflex Low-Latency เนี่ยจะสามารถลด System Latency ได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเรียกง่ายๆเลยก็คือการลดอาการแหลกจากการที่เรากดปุ่มแล้วตัวละครนั้นตอบสนองนั่นแหละฮะ ง่ายๆเลย ก็คือเทียบง่ายๆว่าสมมุติเรากดยิงไปหนึ่งที แล้วตัวละครก็ยิงใช่ไหมกระสุนออกไปหนึ่งนัด แต่ถ้าเกิดเรามีอาการแหลกตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เรากดไปปุ๊บอาจจะ ศูนย์จุดห้า วิถึงจะมีการตอบสนอง จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันช้าเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็คือเจ้าตัว NVIDIA Reflex Low-Latency เนี่ยจะช่วยทำให้การตอบสนองตอนที่เรากดปุ่มต่างๆเนี่ยนั้นไวมากขึ้นนะครับทำให้การเล่นเกมของคุณนั้นเนี่ยลดอาการแหลกลงแน่นอนนะฮะจะทำให้คุณเนี่ยบอกเลยว่าลื่นไหลลื่นไหลนะฮะตอนนี้นะฮะเกมที่จะรองรับก็จะมี Valorant นะครับ Apex Legends Call of Duty Black Ops Cold War และ Call of Duty Warzone นะครับ โดยเจ้าตัว NVIDIA Reflex Low-Latency เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนว Multiplayer แบบผมนะฮะ ผมเชื่อว่าการเล่นเกมแนว Multiplayer เนี่ยยิ่งตัวละครเราเนี่ยแหลกน้อยลงอ่ะยิ่งดีมากๆนะครับ จะเพิ่มโอกาสชนะศัตรูได้มากขึ้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีหรือแค่เสี้ยววินาทีก็ตามนะครับ แต่เกมประเภท Multiplayer เนี่ยแม้แต่เสี้ยววินาทีเนี่ยผมบอกเลยว่ามันวัดจุดเป็นจุดตายของเกมได้เลยนะฮะ ดังนั้นนะครับ NVIDIA Reflex Low-Latency เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะสำหรับ GAMER สาย Multiplayer แบบผมและแบบทุกๆคนที่ดูกันอยู่ตอนนี้นะฮะ และบอกไว้ก่อนนะฮะถ้าคุณใช้การ์ดจอของทาง NVIDIA นะครับรุ่น GeForce จี ที เอ็กซ์ Series เก้า ขึ้นไปเท่านั้นนะครับแค่ เก้า ขึ้นไปเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก เก้าห้าศูนย์ เก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ อะไรต่างๆที่เป็นเลข เก้า ขึ้นไปนะครับสามารถใช้ลูกเล่นนี้ได้เลยนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับถือว่าแบบไม่ได้ใช้กับการ์ดจอที่มีซีรีส์สูงๆนะครับซีรีส์เริ่มจากซีรีส์เก้าเท่านั้นเองนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบเออโอเคเลยนะฮะ และนี่ก็คือ สาม สิ่งนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจากทาง NVIDIA นะครับ โดยทั้ง สาม อย่างนี้นะฮะก็จะมีความดีงามในแต่ละส่วนไปนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อาจจะยังไม่ทราบที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปเปิดใช้กันนะครับ โดยใครที่ใช้การ์ดจอของทาง NVIDIA นะฮะก็อย่าลืมเปิดใช้กันนะครับก็ทั้งที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Ray Tracing กับเอ่อ NVIDIA DLSS เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ์ดจอที่เป็นซีรีส์ ยี่สิบ ขึ้นไปนะฮะและในส่วนของเจ้าตัว Reflex Low-Latency เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ เก้า ขึ้นไปนะฮะก็บอกเลยว่าอย่าลืมไปเปิดใช้กันนะฮะมีให้ใช้แล้วบอกเลยว่าใช้ฟรีนะครับไม่ต้องมาซื้ออะไรมาใส่เพิ่มนะฮะแค่คุณใช้การ์ดจอของทาง NVIDIA คือคุณใช้ฟรีเลยนะครับผมอย่าลืมไปกดใช้กันนะครับขอให้คุณสนุกกับเกมที่คุณเล่นนะครับผมก็บอกขอให้แชมป์ทุกเกมเลยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ สาม สิ่งนะครับก็อย่าลืมไปเปิดใช้กันนะทุกคนโอเควันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ